สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีแฟนเพจ Thai Yo ทุกคนนะครับ มื้อนี้ผมมาอ่าเที่ยวงานนะครับ แล้วก็มาอยู่ในซุ้มยังสมาร์ทฟาร์เมอร์สกลนครนะวันนี้ไปใส่ไกลว่าได้ครับ เดี๋ยวต้องเลาะชิมให้หมด อันนี้มันบอกว่าเป็น signature ของซุ้มซุ้ม
ของที่ฮูกครับผม ซุ้ม
ซุ้มฮูก
ฮูกใช่ครับแม่นครับ
ครับ อ่าฮูกสกลนครนะครับ ที่เป็นร้านกาแฟที่มีรูปนกฮูกอยู่หน้าร้าน
ใช่ครับ
เส้นไปมอเกษตร
ครับผม
ครับ อันนี้คืออหย่างครับเนี่ย
อันนี้คืออันใบกระบองเพชร
ใบกระบองเพชร
โอพันเทียครับสายพันธุ์ฟิคัสอินดิก้าครับผม
โอ้
มันกินได้นะครับใบที่มัน
ข้างหลังข้างหลังเลย
ต้นอันนี้ครับ
ได้เห็นว่า <laughs> ต้นนะต้นต้นที่อยู่มุมนั้นนะอ่า แต่ว่าตัดใบออกมาแล้วแบบนี้คือทุกคนกินเบิดแล้ว ตอนเนี้ยผมกะสิ มาลองชิมเบิ่งนะครับ
ซิมเมือง
นี่ เพิ่นตัดออกมาแล้วมันมันจะเป็นแบบนี้ ครับทุกคน แล้วก็มีแจ่วป่ะครับ
แจ่วครับพริกเกลือธรรมดาครับ
แจ่วพริกเกลือ คนอื่นกินแล้วบ่ครับนี่
กินแล้วครับกินกันเมื่อไหร่ครับแซ่บกันเมื่อไหร่ เหลือแต่ตูมนี่แหละครับบ่ตายครับบ่ตายบ่ตายตอนนี้นะครับ
<laughs> บ่ตายเนาะครับ <laughs> อืม อันนี้เป็นของประเทศอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นของมาทางอเมริกาใต้พวกนี้ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
แต่ว่ามาปลูกประเทศเราก็ได้ป่ะครับ
ได้ครับมันก็จะเหมือนอันพันใบเสมาบ้านเราที่เห็นตามบ้านทั่วไปแต่ว่าตัวนั้นน่ะกินบ่ได้ครับ
อืม ครับ
ตัวกินได้ก็สังเกตหน่วยมันมันจะประมาณสักไข่เป็ด
ครับ
ไข่เป็ดขึ้นไปกินได้ครับ
อืม ก็คือ ถ้าเบิ่งมันมันมันรสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวนะ
นะเป็นจังไหน
ผมคิดก่อน มันคล้ายๆกับอะไร หมักตะลิงปิงแต่ไม่เปรี้ยวเท่า
อ่า อ่าอย่างนั้นได้ครับ
แต่แต่มีรสชาติคล้ายกันแต่ไม่เปรี้ยวเท่าแล้วก็มีน้ำ
มีน้ำมีมีเมือกลื่นๆนิดนึง
อืม ครับกินแบบส้มได้เลยอ่ะ
เอาไปเอาไปยำกับแซบนะครับ
จะ จะทำต้องลอกเปลือกป่ะครับ
เอาไปตำกับแซบ อันน้ำครับส่วนใหญ่มันจะเป็นตุ่มน้ำ
อ๋อ
มันจะเป็นขนมเบิ่งเนี่ยก็จะมีมีตุ่มตุ่มน้ำเขาก็ขูดออก
ครับ
ครับ ครับ ว่าแซบตัวนี้กินส้ม
อันอันนี้เพิ่นซิมหรือยังครับ
ซิมแล้วครับเพิ่นซิมละพี่แหม่มซิมละ
มาครับมาซิมน้ำผมนะ
เพียเพียซิมหรือยัง
มา
ซิมซิมออกกล้องมามามา
มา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 ครับในอีกรอบพี่ติ๊กมา มามา
นะโอ้โหพี่ตั๊ก
อันนี้ยังบ่ได้
ตั๊กลองดูสวัสดีครับ
อันนี้อันนี้
กระบองเพชรครับกินได้แซ่บเลยครับซิมเบิ้ง
อันนี้กระบองเพชร
คือกินก่อนอันรัฐมนตรีชนะ
ยังบ่เคยกิน
เออเออ
มามากินก่อนเลยครับ
เขาออกรายการเนาะกินก่อนเนาะ
บอถ้าถ้าเฮารอดเพื่อนจังกินได้ครับมา
มาเขาที่สอบก่อนนะคันเป็นอย่างท่านจังบ่ได้กินท่านจะบ่มีปัญหา
เอาเลยครับมาเลยครับ มาพี่มาพี่หน้ากล้องพี่มา มาเลยมาเลยมาเลย
มีแจ่วพร้อมแซ่บบ่แม่
ใช้แจ่ว
พี่นี่แจ่วอยู่พี่แจ่วอยู่พี่
นี่ครับ
นอกๆแล้วกินมันมันลื่นๆอ่ะ
มามาครับ
นุ่มๆลื่น
ประเด็นคือ
อืมพันอีหยังล่ะบัดนี้
ๆแต่จืด
มัน
นี่ฟิกคัสอินดิก้าครับอันนี้ครับเป็นใบขายเป็นใบเป็นต้น
มันคล้ายๆตะลิงปิงผมว่า แต่มันมันบ่บ่เปรี้ยวเท่า
โอ้ยครั้งแรกในชีวิตเด้อนี่เด้อ
เห็นไหม
ๆเปรี้ยวนิดเดียวเอง
อืม
เป็นยังไงแซ่บ
ก็แซ่บอยู่แล้วล่ะจะพูดถึงว่า มันก็แปลกอีกอย่างเนาะ
มันคล้ายตะลิงปิงนะครับ
ครับมีประโยชน์นะครับ
แต่ยังไม่ได้เปรี้ยวของตะลิงปิงเนาะ
ครับ
มีไฟเบอร์สูงนะครับแม่นครับแล้วก็
ใช่ อืม ไฟเบอร์สูง
มีอันตัวบล็อกไขมัน
อืม
ทำให้ไม่อยากอาหารอิ่มง่ายอิ่มแล้วไม่อยากอาหารลดความอ้วนช่วยช่วยในเรื่องของ
ครับ
เมื่อนี้เอ้ยสิบ่เป็นอย่างนั้นวะ
ไม่หิวเร็ว สีจ้อยครับผมเป็นสร้างครับจ้อยซื้อหุ่นดี
บอก
อันนี้มาเลย
slender
ไอ้ต้นพันธุ์นี้ขายไหมครับ
ขายครับมีต้นพันธุ์ขายครับผมผม
อันนี้ต้นพันธุ์นี่ขายยังไงครับ
ขายเป็นใบครับ
ขายเป็นใบ
ใช่ใบละสามร้อยในจานนี้สองใบครับผม
ใบละสามร้อย ถ้าถ้าใครสนใจนี่คือติดต่อผ่านเพจ
ถ้ามีเนี่ย ใช่ครับผู้คาเฟ่ได้เลยครับ
ฮูกคาเฟ่นะครับพนฮูกสระอูกอไก่
ภาษาไทยนะครับ
ก็
ใช่
แล้วก็คอควายสระอาสระเอฟอฟันไม่เอก
ใช่ครับ
ครับ ฮูกคาเฟ่เป็นลูกฮูก
ก็ ยำยำอร่อยตำอร่อย
ยำใช่
อืม
ยำกับตำอร่อยมาก
เล่นได้
ครับ
เคยลองทำ
ตูมกินหลายเลยเนี่ย
เคยลองทำ
ท้องบ่เสียบ่เนี่ย
มาเสียมาเสีย
แบบส้มตำไหม
มาเสียย้อนแจ่วมาเกี่ยวกับนี่เด้อ
แก้ว
เคยตำแบบส้มตำไหมพี่
ตำกับส้มตำได้ตำแบบส้มตำได้
อืม แซ่บครับอันนี้
แซ่บครับมาหาซิมได้เลยครับผู้คาเฟ่ครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ซิม
ใช่ อยู่อยู่นี่มีซิมไหมครับถ้ามาวันหลัง
มีมีมี
วันหลังวันหลังไม่มีครับจะมีที่นี่มันตัดทิ้งไว้มันจะ
โดยเฉพาะ
มันตัดทิ้งไว้มันจะดำ
อ๋อก็คือ
มันมันจะเหี่ยวอ่ะมันจะเหี่ยว
ตัดพร้อมชิมพร้อม
ใช่สดๆเนี่ยมันจะได้ฉ่ำ
ถ้า ถ้าถ้าใครมาวันหลังแล้วมาขอชิม ได้ไหมครับ
ๆที่ที่นี่ไม่มีที่นู่นมีครับไปที่ร้านใช่ครับ
ที่นี่ไม่มีแต่ว่าฮูกคาเฟ่มีคือไปขอชิมได้แล้วก็ไปซื้อกาแฟไปซื้ออาหารได้หมดเลย
มีใช่ครับ ใช่เพราะที่นู่นที่นู่นมีหลายต้นมันตัดได้หลายใบที่นี่มันตัด
ที่นั่น อืม แล้วก็มีแคคตัส
ใช่ครับมีแคคตัสนำแม่นครับ
นำนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับแบบ แบบคิดคิดแบบผมอะผมก็ครั้งแรกนะนี่
ครับ
คือวันนี้มาชิมทุกอย่างครั้งแรกหมดเลยนะ
มันไหลเลย ระวังมันไหล
หนูอบโอ่งกับครั้งแรกอะอันนี้กับครั้งแรกนะครับ อืม โอเคอันนี้นะครับทุกคนชิมได้กินได้จริงๆ
ครับผม
ไอ ใบกระบองเพชรพันธุ์อะไรนะครับเนี่ย
พันธุ์ฟิคัสอินดิก้า
ฟิกคัสอินดิก้า
อินดิก้าครับโอพันเทียกินลูกได้กินใบได้ครับ
โอเค ลูกก็มีป่ะครับ
ลูกก็มีครับแต่ลูกลูกมันเป็นฤดูของมันมันหมดฤดูแล้วครับ
แต่ตอน อืม แต่แต่ตอนนี้กินได้แค่ใบก็คือถ้าไปอเมริกาเนี่ยเขาเห็นต้นแบบนี้กินเลย
แม่นครับแม่นที่อเมริกาใต้นะอเมริกาใต้เด้
แต่แต่กินให้ถึกได้ อเมริกาใต้
แม่นครับ
ถ้าถ้าถ้าไปกินพิษนี่ตาย
<laughs> ส่วนใหญ่ถ้าเป็นอเมริกาใต้เขาจะปลูกอันอันนี้เยอะครับเขากินบ่อยเขาเขากินประจำ
โอ อืม ครับ มันมันมีมันให้น้ำนำนะครับ
ครับ ใช่ครับถูกครับ
โอ้คือแบบถ้าคนไหนคิดไม่ออกนี่คือคิดถึงตะลิงปิงแต่เอาความเปรี้ยวออกไปเอากลิ่นออกไปเป็นแบบนี้เลย
ใช่ใช่ใช่มะขามอ่อนก็มีบางคนก็บอกเหมือนมะขามอ่อน
อืม ครับ
บางคนก็ว่าบักยมเนาะ
ครับมันจะเป็นพืชแบบนั้นที่มีน้ำ
โอเค ใช่ครับใช่
ครับโอเคครับทุกคนอันนี้มาชิมแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งว่าผมจะเป็นจากไหนต่อไป แต่แต่แต่คนอื่นกินแล้วปลอดภัยดีนะครับแล้ว
<laughs> ผมเป็นอย่างครับผมอย่างกินหมดแล้วครับกินหมดทุกบูธแล้วครับปลอดภัยดี
แล้วอันนี้ก็เพื่อนก็กินมาตลอด
ใช่ครับกินตลอด
ก็คือมันกินได้นะครับผม
ใช่ครับครับผม
โอเคถ้าผู้ใดอยากลองชิมมาที่ ที่นี่ก็ได้
ที่นี่ก็ได้อ่าวันนี้ได้ครับ
มาดูก็ได้หรือว่า อยากไปชิมที่สวนผู้คาเฟ่ก็ได้นะครับ
ครับผม ครับผม
โอเคขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า
นะครับอ้ำอ้ำครับ
ลืมชื่อพี่ตั้ม <laughs> พี่ตั้มผู้คาเฟ่นะครับ
ลืมละคุยกันก่อนนะได้ ครับผม
ที่มาให้ชิมแล้วก็มาอธิบายสรรพคุณความรู้นะครับให้เราได้รู้ในมื้อนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับถ้าผู้ใดอยากไปกับไปเบิ่งได้เลยแล้วก็เข้าไปในเพจฮูกคาเฟ่ได้นะครับสอบถามได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ